สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องโตเกียวมิวสิก FC ของเราเช่นเดิมนะคะ วันนี้จะมาเมาส์มอยเรื่องบอสโน๊ตเล่าสู่กันฟังค่ะ บอสโน๊ตเป็นคนที่มีทัศนคติที่ดีมากๆคนหนึ่งเลยนะคะ จะสอนเรื่องการเลี้ยงดูเด็กสอนเรื่องการใช้ชีวิต คือเป็นสุดยอด คือเวลาพูดก็แบบพูดให้ดึงดูด พูดให้มีความเชื่อถือ เดี๋ยวไปฟังบอสโน๊ตสอนเรื่องการเลี้ยงลูกกันนะคะ แล้วก็สอนเรื่องการใช้ชีวิต เราต้องใช้ชีวิตให้มีความสุข เดี๋ยวไปฟังกันค่ะ ก่อนไปฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ ให้กับช่องโตเกียวมิวสิก FC ของเราด้วยนะคะ
ข่อยมันมักไผบ่ได้อีกแล้ว เพราะหยังรู้บ่ ข่อยหัวใจถวายวัดไปแล้ว เออ ใช่ บิ๊กอะมันสมควรที่จะใช้ชีวิตได้แล้ว อยากกิน อยากเที่ยว อยากมีความสุข มึงทำเลย โย่ ศูนย์ เม้นว่าเขาสารพัดสารเพ เม้นเหลือตน ว่าเหลือตนเด็กน้อยเหลือ ไม่ต้องสงสารเด็ก ผู้ปกครองเด็กเขามีหน้าที่อธิบายให้เด็กฟัง ต่อให้เขาจะรู้วันนี้วันพรุ่งนี้เขาก็ต้องรู้เหมือนเดิม อย่าไปโกหกเขา ถ้าโกหกเขาน่ะ แล้วเขารู้ความจริงขึ้นมาน่ะ เขาจะโกรธ เขาจะรู้สึกว่าคนที่อยู่ด้วยไม่ใช่ safe zone ของเขา ฉะนั้นเราต้องพูดความจริง อธิบายให้เขาเข้าใจ รู้ไหมว่าฉันน่ะ ลูกฉันสองคนเนี่ย ฉันไม่เคยกลัวเลย เราควรรักควรชอบศิลปิน ใช่พี่สมหญิง ลูกผมสองคนอ่ะ วันหนึ่งทำไมรู้ไหมว่าวันแม่น่ะ ลูกผมมาถามว่าป๊าป๊า Mother Day คืออะไร ภูผามีแม่ไหม ลูกผมมาถามแบบเนี้ยภูผามีแม่ไหมแม่ภูผาคือใคร ผมก็อธิบายให้ลูกผมฟัง ภูผามีแม่นะครับ แต่ว่าแม่ของภูผามีความจำเป็น ที่จะต้องให้ป๊าป๊าโน้ตเป็นคนดูแลภูผา แม่ของภูผาน่ะ รักภูผานะ แต่ว่า แม่ของภูผาน่ะ รักภูผานะ แต่ว่าป๊าป๊าโน้ตน่ะก็รักภูผาอยากดูแลภูผาเหมือนกัน ตอนนี้ภูผาไม่มีความสุขตรงไหนไหมภูผารักป๊าป๊าไหม เดี๋ยววันหนึ่งภูผาโตขึ้นทำงานอย่างเงี้ย แม่ภูผาก็มาหาภูผาเอง เนี่ย ฉันก็ต้องป๊าป๊าโน้ตกับป๊าป๊าหมอน่ะ รักภูผามากนะภูผาไม่มีความสุขตรงไหนไหมครับลูกภูผาดีใจไหมว่ามีป๊าป๊าสองคน เนี่ย มันก็อธิบายให้เขาฟังอ่ะ แม่ภูผาฉันก็ยังส่งเงินให้ พี่สาวภูผาคนโตฉันก็มาอยู่ด้วยมาเลี้ยงภูผาทุกวันนี้ก็ยังติดต่อฉันอยู่เวลาไม่มีเงินเขาก็โทรหาฉัน ฉันไม่เคยที่จะมาปิดบังมาอะไรโน่นนี่นั่นนะ แต่ถ้าฉันคิดว่าฉันให้ความรักเขาความอบอุ่นเขา โดยที่เขาไม่รู้สึกขาดน่ะ พูดความจริงกับเขาให้ความรักเขาแล้วไม่รู้สึกขาดเขาจะผูกพันเราเอง มันจะเป็นความรักแบบที่แล้วฉันก็ไม่ต้อง ไม่แล้วฉันก็ไม่ได้คาดหวังว่า ลูกฉันโตขึ้นต้องเลี้ยงดูฉันต้องนั่นต้องนี่บ่แมนคอยบอกเลยพ่อแม่คนไหนนะที่คาดหวังว่าลูกเต้าต้องดูแลกูโน่นนี่นั่น พวกเจ้าจะเป็นทุกข์ พวกเจ้าจะเป็นทุกข์ทุกข์อะไรรู้ไหมวันหนึ่งถ้าลูกไม่เลี้ยงขึ้นมาไม่เป็นอย่างที่เราหวัง เราจะรู้สึกว่าเขาอกตัญญู เรื่องจริงแต่ถ้าวันนี้ เราเลี้ยงเขาด้วยความรักความเข้าใจ เป็น safe zone ของเขา ค่อยบอกเลยไม่มีใครทิ้งลูกทุกคนลูกทุกคนจะต้องเลี้ยงดูพ่อแม่ ถ้าเราอยู่กับเขาด้วยความเข้าใจสมัยที่เขาเป็นเด็กเป็นวัยรุ่นวัยทำงานแต่ถ้าคุณบังคับเขาคุณโน่นนี่นั่นเขา เขาจะรู้สึกว่าเขาจะต่อต้านคุณขึ้นมาทันทีเขาจะไม่อยากอยู่กับคุณคุณไม่ใช่ safe zone ของลูกโตขึ้นเขาอาจจะไม่เลี้ยงคุณก็ได้นะ ฉันจะบอกเลย แต่ถ้าวันนี้คุณคือ safe zone ของเขา เวลาเขามีความสุขเรายินดีเวลาที่เขามีความทุกข์ความเศร้าทำอะไรผิดพลาดเรา support เขายังไงลูกก็ต้องดูแลพ่อแม่ เพราะมันเป็นความผูกพัน แต่ถ้าคุณคาดหวังกับลูกคุณคาดหวังกับลูกลูกต้องอย่างนั้นลูกนี่เขาจะต่อต้านคุณทันทีเวลาที่เขายืนได้เขาจะไม่มาหาคุณไม่เหลียวแลคุณเลยเพราะคุณไม่ใช่ safe zone ของเขา จำคำนี้ไว้เลย ผมเลี้ยงลูกผมไม่ต้องการให้ลูกผมมาดูแลผมตอนแก่ ผมพูดเลยผมไม่คาดหวังต่อให้เป็นสิ่งเล็กๆในใจไม่ผมเลี้ยงลูกเพื่อให้ลูกผม เกิดมาเพื่อมีความสุขในวัยของเขาผมเลี้ยงลูกเพื่อให้ลูกผมเกิดมาได้ใช้ชีวิตในรูปแบบของเขา ค่อยบอกเลย ค่อยจะไม่เป็นภาระให้ลูกค่อยแก่แล้วไม่ต้องมาดูแลป๊าป๊าไปใช้ชีวิตเลยป๊าป๊าจ้างพยาบาลป๊าป๊ามีเงิน อะไรที่มีความสุขลูกทำเลยถ้าเขารักฉันเขาจะมาเอาฉันไปอยู่ด้วย ถ้าเขาเป็นห่วงฉันเขารักฉันเขาผูกพันกับฉันเขาก็จะมาเอาฉันไปดูแลเนี่ย เราต้องสอนเด็กแบบนี้สอนเด็กให้รู้จักความจริง สอนเด็กให้รู้จักความจริงไม่ใช่ไปโกหกเขาผมคิดว่าผู้ปกครองที่ดูแล เด็กลูกผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เขาก็ต้องพูดความจริงอธิบายให้น้องๆฟังว่ามันเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้นะ
ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ